สวัสดีค่ะ ดิฉันสยุมพรแดงฟู รับตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านธาตุหมู่สอง ดิฉันขอกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจ ที่ได้รับตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านธาตุหมู่สอง ดิฉันมีวิสัยทัศน์ที่จะพัฒนาหมู่บ้าน เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับขับเคลื่อนวัฒนธรรม บ้านธาตุหมู่สองนี้เป็นไทยลื้อโดยแท้ ดิฉันก็จะทำการขับเคลื่อนให้วัฒนธรรมไทยลื้อไม่เสื่อมหายไปนะคะ บ้านธาตุหมู่สองนี้จะเป็นชาวไทยลื้อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะพัฒนาให้ได้ดีที่สุดนะคะ ส่วนเรื่องที่สอง ก็จะนำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้นะคะ ส่วนเรื่องที่สามเป็นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ก็จะปรับการท่องเที่ยวให้ดีที่สุดก็คืออย่างกับบ้านไทยลื้อหลังนี้นะคะ เป็นบ้านของแม่แสงดา อ่า เป็นบ้านไทยลื้อหลังเดียวที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ ซึ่งอยู่มาหลายปีแล้วนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวมาชมได้นะคะ ก็คือจะมีสินค้าไทยลื้อวางขายด้วย แล้วก็จะมีแม่แสงดาเจ้าของบ้านที่จะเป็นคนขายเองนะคะและสุดท้ายนี้ดิฉันจะขอปวารณาตัวเองว่า ดิฉันจะทำหน้าที่เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านธาตุหมู่สอง ด้วยความซื่อตรงและซื่อสัตย์ จะทำให้ดีที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางสาวสยุมพรแดงฟู ได้รับตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านธาตุหมู่สอง ข้าเจ้าก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้ความไว้วางใจให้ข้าเจ้าได้เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านธาตุหมู่สองในครั้งนี้เนาะเจ้า แนวทางปฏิบัติงานของข้าเจ้าที่จะมีต่อบ้านธาตุหมู่สองนี้ก็คือ หนึ่ง ข้าเจ้าจะสืบสานดำเนินงานเกี่ยวกับขับเคลื่อนวัฒนธรรม ในเรื่องของวัฒนธรรมไทลื้อนะเจ้า บ้านธาตุหมู่สองนี้เป็น เป็นวัฒนธรรมตัวอย่างเนาะเจ้า เกี่ยวกับ ไทลื้อโดยตรงเนาะเจ้าเนาะ เจ้าก็จะขับเคลื่อนตรงจุดนี้เป็นที่สำคัญนะเจ้า เรื่องที่สอง ข้าเจ้าก็จะนำแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เศรษฐกิจพอเพียง มานำใจในบ้านธาตุหมู่สองนะเจ้า และเรื่องที่สาม ข้าเจ้าจะดำเนินเรื่องการท่องเที่ยว ข้าเจ้าจะย่าฮื้อบ้านธาตุหมู่สองนี้เป็นจุดท่องเที่ยว จะนำนักท่องเที่ยวเข้ามาดูว่าบ้านธาตุหมู่สองเฮานี้เป็นบ้านตีหน้าแอว เป็นเจ้าไทลื้อที่ มีความสวยงาม แล้วก็ มีความเป็นไทลื้อโดยแท้นะเจ้า เหมือนกับบ้านหลังนี้ที่ข้าเจ้านั่งอยู่ นี่คือบ้านแม่แสงดานะเจ้า เป็นบ้านไทลื้อหลังเดียวที่เหลืออยู่ และก็สมบูรณ์แบบที่สุด ก็อายุก็อยู่มาเมินแล้วเนาะเจ้าเนาะ ก็ข้าเจ้าก็ สุดท้ายนี้เนาะเจ้า ข้าเจ้าก็จะปวารณาตัวเองว่า ข้าเจ้าจะทำหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านบ้านธาตุหมู่สองนี้ ด้วยความซื่อตรงและซื่อสัตย์เป็นอย่างดีที่สุดเจ้า ขอขอบคุณเจ้า